ฮัลโหลก็สวัสดีครับนะครับกับ Minecraft นะครับ FrishDie นะครับก็ วันนี้ จะมาเริ่มต้นเอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็ เขียนชื่อ ของผม Fish ไม่ได้แปลว่าปลานะครับ FrishDie นะครับ FrishDie โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเอาชีวิตรอดกันในวันแรกนะครับ ก็ ตอนแรกก็มีคนจะมาร่วมเล่นด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอวันหลัง วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย ก็เลยมานั่งแคสเกมไหมครับกันเถอะ อุ้ยกระตุกจังเลย เราต้องตัดต้นไม้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็หาที่สร้างบ้านกัน โอเคนะครับ อ้าว ผมก็เคยลงคลิปไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า มันไม่ work นะครับ คือเสียงมันไม่ได้ แล้วก็ ภาพค้างด้วยนะครับ ก็อย่างเดียวนะครับ ปวดหัวเลย ผมชอบรายการแคสเกมของพี่สกิททีวีมากเลยนะครับ ของพี่เจมส์สกิททีวี ก็เขาพากย์เสียงเขาตลกดี เขาพากย์สนุกมาก ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งไปดู The Forest เสร็จนะครับ ก็ The Forest ที่ พี่เจมส์สกิททีวีนะครับ แคสกับ พี่อะไรวะ ชื่อว่าอะไรนะครับ ไม่รู้ <laughs> ลืมแล้ว ชื่อ ช่างมันเถอะนะครับ ก็ เดี๋ยว part นี้จะมาชีวิตรอดกันนะครับ พอดีซักผ้าไว้ด้วย ไม่ได้มีเวลาบ่อยนะครับผม อ้าวนะครับ ก็ เป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะครับ เราไม่ต้องสร้างบ้านแล้ว ก็เรามาเจอ สิ่งนี้แล้ว กระตุกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า คือตอนยังไม่ถ่ายอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก อ๋อ แต่พอตอนถ่ายมันมีปัญหาหลายอย่างนะครับก็เลยแบบ กราบขอโทษด้วยนะครับก็เปิดบ้านไว้ เดี๋ยว NPC ออกไม่ได้นะครับก็ เคยลงมอสมาอยู่นะครับก็ เป็นมอสที่แลกของกับ NPC ได้นะครับ เอ้ยมันกระตุกจังเลย นี่นะครับ โอ้ยไม่ละมาถึงปุ๊บไม่เลยนะครับก็ บ้านลาวา เรามาตีกล่องดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรมั่ง นี่นะครับก็จะมีของดังกล่าวก็คือ หมึก นี่เราได้มา อุ้ยอุ้ย อุ้ย น้ำไม่มีหรอครับเนี่ย น้ำ โอเค ขอบใจมาก หมดแล้ว เราไม่ได้ตั้ง เวลาเราจะเก็บของนะครับห้ามกระโดด เพราะว่าดินมันจะพังเนี่ยแบบผมเนี่ยกระโดด มันจะพัง เวลาผมเดินอ่ะผมชอบไปเผลอเหยียบตลอดเลย มันก็เลยพัง ถ้าเราตีมันก็จะได้ แป๊บนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นข้าวโพดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็สามารถวางได้ แม่งแหลกชิบหาย เนี่ย เราโดแล้วเราก็เก็บไว้เหมือนเดิม เพื่อจะได้มีต่อๆไปเยอะๆนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ไม่อดตายแล้วนะครับ ก็ เราต้องไปจับจองบ้าน ไว้ก่อนอุ้ย หลังนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะครับเพราะว่า มันเอ้ย NPC ออกมา NPC มา NPC ตายแล้ว กลัวมันจะลามมาบ้านนี้นะครับ ก็ พบกับ ผมก็ เพิ่งจะทำรายการได้ไม่นานนี้เองนะครับก็ ชื่อรายการว่า FrishDie Gamer นะครับ FrishDie Cesh Gamer DS นะครับก็ ผมจะไม่ได้ cast แค่ Minecraft อย่างเดียวผมอาจจะ cast ไปเยอะๆเรื่อยๆนะครับแต่ ผมไม่ได้ cast ทุกวันนะครับเพราะไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบนี้ งั้นก็ต้องขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะตัดไปตอนสร้างบ้านโอเค เอาแล้วนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับกับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับก็ได้พักเบรกไปแล้ว แต่ ผมต้อง สร้างเซิร์ฟใหม่ นะครับเพราะว่า เซิร์ฟเมื่อกี้มีปัญหา คือออกเกมแล้วนะครับ อ้าว มันจะเหมือนภาพรวนๆนะครับผมก็เลยต้อง ลบเซฟทิ้ง รอบนี้ก็มาตัดต้นไม้กันใหม่ โอเค เดี๋ยวหาที่สร้างบ้านดี เห็นไหม ผมชอบไปกดโดนปุ่มออกตลอดเลย ก็ตอนแรกจะลงมอดโปเกมอน คือเล่นแบบเป็นโปเกมอน แต่พอลงแล้วมันกระตุกไม่ work ก็เลยรอเล่นในคอมดีกว่า ก็เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชัน 0.11.1 นะครับ หลายคนก็เล่นมาแล้ว เพราะว่า มันก็ไม่ได้ละ มันก็ไม่ได้ออกมานานสักเท่าไหร่ มันก็ออกมา นานมากแล้ว โอเค มีหลายคนนะครับที่แคสเกมในมือถือ ที่ผมไม่ค่อยมีเวลาแคสเกมในมือถือก็เพราะว่า มันไม่มีเวลา ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ นะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า หยุด ก็ใช่หยุด ก็เลยต้อง มานั่งมานอนมา นู่นนี่นั่น อ้าว ได้ต้นไม้มาด้วย ขอบคุณพระเจ้า ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ โอเค ก็อย่าลืมนะครับ เวลาดูเสร็จก็ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้มามึนกันต่อนะครับ ว่าผมแคสเกมมึนแค่ไหนนะครับ ก็ แชร์ให้เพื่อนๆได้มารู้จักกับผมนะครับ ต้องหาทำเลสร้างบ้านก่อน โอเค ทำได้สร้างบ้าน ต้องไปดูฝั่งนู้นก่อน ผมจะเอาแบบ ผมก็ ชอบสร้างบ้านสวยอะแต่ไม่เคยเล่นจบสักทีอะ นี่ ตรงนี้เลยเป็นไง วันแรก คิดว่า อยู่ในหลืบอยู่ใต้ดินไปก่อน ต้องขุดดินอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำวันแรกนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวพักก่อนนะครับ โอเคครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กลับต่อจากเมื่อกี้เลย ถ้าคุณดูดีๆนะครับ นี่จะเป็นแร่ เขาเรียกว่าอะไร ถ่านนะครับ ก็ พอดี ตรงดินเมื่อกี้ครับ ขุดเข้ามาก็เจอเลย โชคดีมากที่ทำ ตรงใต้ดินตรงนี้ นะครับ ก็เมื่อกี้มัน เวลาเล่นใช่ไหมมันจะสั่น มันจะสั่น แฟด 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 อะไรเงี้ย ผมก็เลยไปเอาออก ไปลองแก้ไขดู ก็ คิดว่าไม่เป็นไรแล้วนะครับ ก็ ที่ขุดไม้ก็สามารถขุดแร่หิน เขาเรียกว่าอะไร ถ่าน มันสามารถขุดถ่านได้นะครับ โอ้ ก็ ตรงนี้ไว้ชมวิว ได้เลยสวยงาม ครับ สวยงามจริงๆ ค่ำคืนการเอาชีวิตรอดคืนแรก เจอแบบนี้เข้าไป ไม่อยากออกไปเลยเห็นมันมืดๆเนี่ย มืดแต่น่ากลัวนะครับ ก็ ไอ้บล็อกเนี่ย เนี่ยครับ บล็อกเนี่ย สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ เวลาขุดอ่ะ เนี่ย มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยเด้งออกมา เนี่ย มันจะมีตัวเนี้ยเด้งออกมานะครับ ก็ มันจะไม่มีทุกบล็อกนะครับ มันจะมีเป็นบางบล็อก นี่เห็นไหม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์ แล้วเวลาคุณ จะทำไฟแช็กเนี่ย คุณถามหาว่า พวกคุณชอบถามว่า เอ้ย อย่างงู้นทำด้วยอะไร อย่างนี้ทำด้วยอะไร ก็เห็นทุกอย่างที่วางอยู่ก็ หัดขุดๆมานะครับ แล้วเอามาลองศึกษาดู เหมือนนักวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับ เขาได้อะไรแปลกๆมา เขาก็เอามาวิจัยหมดนะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ทำให้มันใช้งานได้ โอเค ขอบคุณครับ เนี่ยนะครับ เจออีกแล้ว ก็ ผมไม่ได้กะจะมาอยู่ตรงนี้หรอกนะครับ แค่ มาพักพิงเฉยๆ แต่ตัดไปตอนขุดเสร็จเลยนะครับ โอเค กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อย ไปตัดต้นไม้มา เรียบร้อย เยอะพอสมควร อีกสักต้นหนึ่งแล้วกัน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้ออกมารู้ไปเลย ก็เมื่อกี้ เจอของดีเข้า ตูมตรงนี้นะครับ แจ็คพอต ว่าแต่ภาคนี้มันไม่ค่อย drop แอปเปิลเลยนะครับเนี่ย ผมเล่นมาหลาย map หลายเซิร์ฟ ไม่เคยเห็นแอปเปิลเลย โอเค ไม่ไหวแล้ว ไอหมูบ้า ไอหมูบ้า แกทำให้ฉันไม่ได้กิน แกจะต้องตาย โอเค นะครับ เราก็เอาหินออกมา เอาถ่านมา ไม่ต้องใช้ถ่านหรอก โอเค โอเค เอาเตา ตรงนี้ ไปซะไป แล้วเราก็รอ cooked chicken cook chicken นะครับ โอเค เสร็จแล้ว แต่เลือดเราไม่ลด ก็เก็บไว้ก่อน โอเคนะครับ ก็ เอาตรงนี้ออกกัน ก็เนี่ยหินพวกเนี้ยมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ เอามาใช้ในเครื่องบีบอัด ก็จะกลายเป็นหินบีบอัดนั่นเอง อุ้ย เสียงซอมบี้มาแล้ว ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ